ลยมาแล้วนะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องสุภาษิตพระร่วงนะคะ เรื่องนี้สุภาษิตพระร่วงค่ะ สำนวนที่ใช้เรียนนะคะ ใช้สำหรับการชำระได้รับค่ะ ได้รับการชำระโดยสมเด็จพระสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรสนะคะ อย่ารักห่างกว่าชิด สอนในเรื่องการให้ความสำคัญกับญาตินั่นเองค่ะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะคะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะ เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเรื่องสุภาษิตพระร่วงนะคะ นิทานสอนใจที่มีเค้าโครงมาจากอรรถกถาชาดกนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับลักษณะคำประพันธ์เรื่องสุภาษิตพระร่วงนะคะ แต่งด้วยร่ายสุภาพและโคลงสองสุภาพนั่นเองค่ะ ต่อไปคำสอนข้อใดแตกต่างจากพวก นะคะ มีศีลอย่าอวดมั่งนั่นเองค่ะ แตกต่างจากพวกนะคะ นะ การอวดตนนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของ สำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ จากตรงนี้จะมีสำนวนทั้งหมด 9 สำนวนนะคะ เดี๋ยวเรามานะคะ ดูกันว่ามีความหมายว่าอย่างไร ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง ก็คือว่าตำหนิผู้อื่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะคะ ตำหนิผู้อื่น ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ตนเองกลับทำเรื่องนั้นเสียเอง ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองหมายถึงตำหนิผู้อื่นค่ะ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ตนเองกลับทำเรื่องนั้นเสียเองนะคะ ข้อ2ค่ะ ชักใบให้เรือเสีย พูดขัดในการสนทนา หรือการงานเขวออกนอกเรื่องนะคะ พูดขัด นะ ให้การสนทนาเนี่ยมันออกนอกเรื่องนั่นเองค่ะ อีกรอบนะคะ ชักใบให้เรือเสียหมายถึง นะ พูดขัดให้การสนทนา หรือการงานค่ะ เขวออกนอกเรื่อง ข้อ3 ปากหวานก้นเปรี้ยว พูดจาไพเราะอ่อนหวานแต่ไม่จริงใจ ปากหวานก้นเปรี้ยว พูดจาไพเราะอ่อนหวานแต่ไม่จริงใจ รำไม่ดีโทษปี่โทษกอง ทำได้ไม่ดีกับโทษอย่างอื่นหรือคนอื่นค่ะ รำไม่ดีโทษปี่โทษกอง หมายถึงทำได้ไม่ดีกับโทษอย่างอื่นหรือคนอื่น ข้อที่ 5 จับปลาสองมือ มุ่งจะเอาให้ได้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน ในที่สุดไม่ได้สักอย่างนั่นเองค่ะ จับปลาสองมือหมายถึงนะคะ มุ่งจะเอาให้ได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันค่ะ ในที่สุดไม่ได้เลยสักอย่างนั่นเอง ข้อที่ 6 นะคะ ตกกระไดพลอยโจร ตกกระไดพลอยโจรนะคะ จำยอมเข้าไปเกี่ยวข้องในสถานการณ์ เพราะไม่มีทางเลี่ยงได้นั่นเองค่ะ เราเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรนะคะ สถานการณ์ที่ถูกจำยอมให้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองค่ะ อีกครั้งนะคะ ตกกระไดพลอยโจรหมายถึงจำยอมเข้าไปเกี่ยวข้องในสถานการณ์หรือเหตุการณ์ เพราะไม่มีทางเลี่ยงได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ต่างฝ่ายต่างรู้เท่าทันกัน ต่างฝ่ายต่างรู้ความลับซึ่งกันและกันค่ะ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ หมายถึงต่างฝ่ายต่างรู้เท่าทันกัน นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่8ค่ะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม หมายถึงการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือสังคมที่ไปอยู่ แกว่งเท้าหาเสี้ยนนะคะนะ แกว่งเท้าหาเสี้ยนก็คือหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว แกว่งเท้าหาเสี้ยนก็คือการหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัว นะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นลักษณะของ สำนวนสุภาษิตคำพังเพยนะคะ เดี๋ยวอีกรอบนึงนะ ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง ตำหนิผู้อื่นแต่ตนเองกลับทำเสียเอง ชักใบให้เรือเสียพูดขัดในการสนทนาค่ะ หรือการงานก็ได้ ทำให้คนเขวออกนอกเรื่อง ปากหวานก้นเปรี้ยวนะคะ ก็หมายถึงพูดจาไพเราะอ่อนหวานแหละ แต่ไม่จริงใจ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ทำได้ไม่ดีกับโทษอย่างอื่นคนอื่นนะ จับปลาสองมือหมายถึงมุ่งจะเอาสองอย่างพร้อมกัน ในที่สุดก็พลาดทั้งสองอย่างเลย ตกกระไดพลอยโจรหมายถึงสถานการณ์จำยอมต้องไปเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองค่ะ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่หมายถึงต่างฝ่ายต่างรู้เท่าทันกัน เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามหมายถึงการปรับตัวให้เข้านะคะ การปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่ไปอยู่ แกว่งเท้าหาเสี้ยนหมายถึงหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเองนั่นเองค่ะ